สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้ก็คือเป็นคลิปแรกนะคะ คุณแม่หัวแต่แหกขี้ตาตื่นแล้วก็ไปอาบน้ำสระผม กำลังมาเจอกับอ่าเจ๊กร <laughs> เจ๊กร กินข้าวกับหยังเนาะ
กินเขาต้มปลาไปยิ้ม
บอยแบน
ปลาสม
บอยแบนก็กินข้าว
กินปลาสมกับต้มปลา
ปลาสมมาแต่ใส่
วันนั้นไห้
เออ เดี๋ยวพี่น้อง เจ๊กรผู้ผู้หญิงตัวเล็กๆที่เก่งแบบ
กินไปล่ะ กินไปเข่า
ยังไม่กินเลยค่ะ
อืม
จีย่างออกไปถ่ายหน้าเวทีข้างนอก อันนี้คือรถหน่วยพลังงานของเรานะคะ นี่อยู่ขั้นใดขั้นนี้บ่
ครับผม
อ๋อ กิน แบบสบายสบายอยู่แบบโล่งเลย อยู่ได้เพิ่นอยู่ได้เพิ่นอยู่ได้เพิ่นโอเค หน่วยพลังงานแม่ติ๋มบ่บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นหมดอีหลี ฮู้จักทางเทื่อจำได้แต่หน้าแต่ว่าบ่ฮู้จักชื่อ จำได้ก็เจ๊กวนเจ๊โฮม คันบอยแบนด์ก็คือบอยแบนด์บ่รู้ว่าเธอชื่อหยังบุ อืม อีตาเต็มก็จำได้แล้ว ขอบคุณในทุกคนโอ้ยพี่น้อง มึงอีตาเวน กำลังโพเพกำลังตกดิน มึงดู วัดหลวงปู่ศิลาพี่น้องเพิ่นสร้างแบบใหญ่เลย แม่ติ๋มมันซ่อนแห้ง คือสิเป็นวัดใหม่อะนะ ซื้อที่ซื้อทางไว้เฮ็ดวัดเฮ็ดหยัง เมืองสนามกว้างจัก สิเป็นโอ้หลาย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 ร้อยไร่อยู่ซ่อมเบิ่ง กว้างขวางอันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าเวทีนะคะ หน้าเวทีของเราก็จะประมาณนี้นะคะ มื้อนั้นถ่าย หน้าเวทีไปติดลิขสิทธิ์เพลงโอ้ยได้ตัดเพลงออก ได้จักนาทีนี่ล่ะ ขอบคุณในทุกกำลังใจที่นำเบิ่งนำแยงเนาะมื้อนี้ได้คลิปแรก คลิปเดียว นอนตากแดดบัดนี้ ไปกางเปนอนแล้วตากแดดบ่มีผู้ใดปลุกเอาใครอยู่มีคันห่มบังหน้าอยู่ โอ้ยไผก็บ่มาปลุกเอาแม่ เออนอนจนว่าฮอดบ่ายสามลุกขึ้นไปอาบน้ำสระผม คันหัวแห้งบ่ได้สระสามมื้อแล้ว จนห้องตายกากๆแล้วผมอ่ะ ผมก็แห้งฟูซะแล้ว หน้าเวทีมายาวมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ วัดหลวงปู่ศิลา ตำบลกุดปลาขาวนะคะ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
หน้าเวทีโอ้สัมพ่อแม่นคนม่วนคนนี่กระดอกกระเดีย
เดี๋ยว
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะคะ ก็ไอติมกับ อาการก็โอเคอยู่พี่น้อง ไอเขาเขาแคกๆน้ำมูซื้อดอกบ่ไข่บ่หนาว พร้อมที่สู่หน้าเวทีห่าวหันสู่ตลอดละ สวมวิญญาณเข้าไปสู่ตลอดเลย คันบ่เป็นนักหนาสากันอีหลีก็คือบ่ลา อันผู้ที่ลาก็เป็นนักพี่น้องก็เห็นมุกเห็นใจก็เอาลูกๆพี่ๆน้องๆหายไวๆก็แล้วกันบ่ก็บ่ค่อยสบาย ไอ <coughs> เว้าไปกับหมาดข้อเรื่อย ขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆก็แล้วกัน อันนี้ก็ทางมีเสียงเนาะ ทางฟังพี่ก็ได้ ฟังมีเสียง มื้อนี้สิ แอบเครียดให้เอื้อยซ้ำมื้อนี้ บ่สนใจน้อง นอนบ่ลุกสุกบ่สายสิถ่าให้แต่เฮาไปปลุกเอาลงมาคู่มื้อคู่มื้อแทนที่สิมาปลุกเอาเฮาเด้ มื้อนี้เราบ่ปลุก น้องนอนตากแดดก็บ่เบิ่งมื้อนี้สิแอบเครียดให้เราลองเบิ่ง สิบ่เว้ากับเราลองเบิ่งมื้อนี้ ให้เรารู้สึกซะบ้าง งอนเราแล้วมื้อนี้น้อยเราเลยมื้อนี้ โป่งแล้ว ไม่คุยด้วยเลยวันเนี้ย อาชีวะจังใดก็สร้าง น้อยเรา เราสิรู้สึกบ่ สิย่างไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องสดน้ำร้อนๆคือสิแซ่บ เพิ่นเอาแนวกินมาฝากเอาปิ้งไส้กรอกมาฝากว่าเอามาให้กันใช้ว่าซั่นแม่ติ๋มว่าซั่น ก็เลยปั่นเอานำเพิ่น บ่ล่ะดึกๆค่อยสิ ข้าวเหนียวร้อนๆก็สิแซ่บเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ได้นี่
ฮะ
เมื่อกี้
อ้าวบ่โอ้ยว่าอยู่ เจอตัวจริงแล้ว
พอดีอยู่ไกลก็เลยมา
นี่บอกไปคอมเมนต์แม่ดีๆนั่น
แม่นครับ
แม่ว่าเป็นไผเป็นไผอยู่ มาตะเวนเลยบ่
มาได้สักพักแล้ว
บ่อยู่ไกลบ่
อยู่คับชีมุกดาหาร
อ๋อมักกี้ จำได้แล้วในคอมเมนต์
ขี่รถมาผู้เดียวเลยมา ว่าจะมาเบิ่งเครื่องเสียงนี่แหละ
มื้อแลงมาบ่แลงมาอยู่เนาะ
มาอยู่แต่ว่าอาจจะกลับเร็วอยู่
อ๋อ
ไปเฮ็ดงาน
เออเฮ็ดงานหยังล่ะลูกหล่ะ
งานโลตัสครับ
อ๋อเอาสู้ๆเด้อครับ
สวัสดีครับช่องนี้
นี่เจอตัวจริงแล้วพี่น้องมาคอมเมนต์แม่ติ๋มตลอดเลยลูกแม่ ม็อกม็อกกี้เนาะ
ครับ
ม็อกกี้เออ
ม็อกกี้ Channel
เออม็อกกี้ Channel
ทุกช่องรู้จักอยู่ดอกผมน่ะ
ครับโอเค
ผมไปเมนทุกช่อง
จ้าจ้าจ้าเอาเอาสู้ๆเด้อลูกเด้อ ดีใจมาเจอตัวจริงเพิ่น <laughs> มาน้องม็อกกี้ เขาไปคอมเมนต์แม่ตลอดเลย ขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน เมื่อนี้ก็ <coughs> ผู้ใดมาเบิ่งสาวน้ำเพชรบ้านแพงก็ เอาเสื้อกันหนาวมานำเด้อหนาวอยู่เด้อ เมื่อคืนนี่ก็หนาวฮอดตับฮอดปอดพุ่นน่ะ บ่ธรรมดาทั้งหนาวทั้งอากาศเปลี่ยนทั้งไออะเนาะพี่น้องเนาะ อืม ถ่ายบริเวณงานให้เบิ่ง งานฟรีพี่น้องงานฟรี ฟรีบ่ แม่ติ๋มก็บ่ฮู้คือกันเด้ฟรีบ่ฟรีก็ได้บ่เห็นล้อมสังกะสี นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็น สิสร้างอิหยังอยู่ มีแต่หม้องใหญ่ๆพี่น้องออนซอน เอฟ ซี ตัวจริงเพิ่นรู้จักเบิดเดะรู้จักกับเรื่องเกี่ยวกับ อ่า ในวงสาวน้อยว่าผู้ใดไปไสมาไสนี่เพิ่นสิใส่ใจเพิ่นสิรู้จักหมดพี่น้อง อ๋อ เสื้อผ้าพื้นบ้านตัวนี่แหม สวยมากย่างไปเบิ่งกัน เดินไปดูจะเดินไปดู ย่างมาคนเดียวน้อยเล่าแล้วมื้อนี้ ไม่คุยด้วยเลยวันนี้ อันซ้ายนั่นน่ะจ้ามันสิพันกับอัน พันกับล้อ อันตรายขนาดน่ะ โอ้คือตาฮักแท้ กระเป๋ามีกระเป๋าด้วย สวยจังเลย อ้าว <coughs> หลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว กำลังสิพาพี่น้องย่างกลับแล้วเนาะตอนนี้ ค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้ว อืมค่ำแล้วนะคะ มื้อแลงก็มาย่างมาม่วน นำกันเด้อทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเต้ยเสะเดือเสะเดือ เอาเสื้อกันหนาวมานำแหน่มันหนาว มัน เป็นภูเป็นเขาเนาะมันหนาว แต่ว่าคันผู้มักเต้นก็พอดีอะว่า เด็กมาเต้นบ่เซาพอดี เพราะว่าเร็วออกกำลังกายเด้ แต่ว่าผู้บ่เต้นผู้นั่งหั่นก็ แม่แม่พ่อพ่อก็เอาเสื้อกันหนาวมานำเอาผ้าห่มมานำเด้อ หน้าเวทีก็จะสวยมากเลยนะคะไฟสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้ระบบ อ่า เครื่องเสียงบ่ว่าสิเป็นเวทีบ่ว่าสิเป็นฉากใหม่หมดพี่น้องการแสดงคือกัน บ่ว่าสิเป็นการโชว์วง โชว์อลังการโชว์วัฒนธรรมใหม่หมดมื้อแลงต้องมาสัมผัสกัน หน้าเวทีนะคะ ขอบคุณในทุกกำลังใจอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้สั้นนี้ก่อนแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ